สวัสดีครับ พบกับแนป๊อปและรายการบันไดสายอาชีพเช่นเคยนะครับในวันนี้ครับผมจะพาน้องๆขึ้นบันไดไปพบกับอาชีพที่มีความจำเป็นมากๆในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตมนุษย์ของเราครับ และยิ่งไปกว่านั้นการสื่อสารของเรานะครับก็ต้องรวดเร็วฉับไวและทันใจอีกด้วย ซึ่งอาชีพนี้จะเป็นอาชีพอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากวิศวกรโทรคมนาคมครับ คำว่าโทรคมนาคมนี้นะครับน้องๆหลายคนคงจะคุ้นหูกันแล้วแต่ถ้าผมถามว่าโทรคมนาคมนี้จริงๆแล้วแปลว่าอะไรน้องๆหลายคนคงจะสงสัยกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับแล้วยิ่งมาเกี่ยวข้องกับงานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วด้วยเนี่ยยิ่งงงกันเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นครับรายการบันไดสายอาชีพของเราในวันนี้จึงขออาสาพาน้องๆไปติดตามชีวิตของเหล่าวิศวกรโทรคมนาคมกันว่าจริงๆแล้วพวกเขาทำหน้าที่อะไรจะมีความยากง่ายขนาดไหนและจะต้องเรียนอะไรมาบ้างถึงจะเป็นวิศวกรโทรคมนาคมได้ซึ่งทั้งหมดนี้เราไปรู้ได้ในรายการบันไดสายอาชีพในวันนี้กันครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีการสื่อสารและโทรคมนาคมได้เจริญรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับพร้อมทั้งเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเราในทุกครัวเรือน จนกลายเป็นโลกแห่งยุคการสื่อสารไร้พรมแดน เทคโนโลยีด้านวิศวกรรมโทรคมนาคมได้รับการยอมรับว่ามีส่วนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้น และยังช่วยให้ระบบงาน หรือองค์กรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับสำหรับประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน นับวันศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมโทรคมนาคม ยิ่งเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ก็คำว่าโทรคมนาคม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า telecommunication ใช่ไหมครับ communication ก็คือการสื่อสาร ส่วน tele ก็คือระยะไกล เพราะฉะนั้นวิศวกรโทรคมนาคมก็คือวิศวกรผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบสื่อสารในระยะไกล คำว่าระยะไกลหมายความว่าแหล่ง ข้อมูล กับผู้รับสารอยู่ไกลกันใช่ไหมเช่นแหล่งข้อมูลคือสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ทำอย่างไรจะเผยแพร่ข้อมูลไปให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่บริการทั้งประเทศนะครับนี่ก็ผ่านระบบโทรคมนาคมหรือ telecommunication แต่ก่อนเราต้องการข้อมูลในรูปของเสียงเท่านั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดการสื่อสารในรูปของโทรศัพท์เป็นหลักก่อนโทรศัพท์อย่างไรให้ได้ทั่วถึงถูกไหมครับแต่ต่อมาเรานอกจากเสียงแล้วเราอาจจะต้องการภาพด้วยถูกไหมครับก็มีการ broadcasting การกระจายเสียงในรูปของมีภาพเข้าไปด้วยเป็นโทรทัศน์ใช่ไหมครับเมื่อเป็นโทรทัศน์อาจจะต้องขึ้นไปผ่านระบบดาวเทียมเพื่อให้ครอบคลุมเพื่อให้มีช่องสัญญาณเยอะๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโทรคมนาคมก็ขยายไปรวมเนาะเดิมเป็นโทรศัพท์อย่างเดียวก็ต้องขึ้นไปถึงการแพร่ภาพด้วย ขึ้นไปถึงการสื่อสารผ่านดาวเทียมด้วยเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโทรคมนาคมหรือการสื่อสารมันก็ กว้างไกลแล้วก็มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอะไรมากมายครับ
โทรคมนาคมคือการขยายขอบเขตของการสื่อสารให้มีผลในระยะไกลอาจจะรวมถึงรูปแบบทั้งหมดของการสื่อสารดั้งเดิมด้วยครับที่มีการดัดแปลงหรือปรับปรุงให้สามารถสื่อสารได้ระยะไกลได้แก่วิทยุโทรเลขโทรทัศน์โทรศัพท์การสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับโดยการสื่อสารโทรคมนาคมอาจแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือ 1. การสื่อสารที่เชื่อมต่อด้วยสายเช่นโครงข่ายโทรศัพท์พื้นฐานโครงข่ายโทรเลขที่บ้านเรายกเลิกการให้บริการไปแล้วนะครับ 2. การสื่อสารที่เชื่อมต่อแบบไร้สายเช่นโครงข่ายโทรศัพท์มือถือและโครงข่ายดาวเทียมครับ
พื้นฐานของวิศวกรก็ต้องออกแบบ เมื่อออกแบบเสร็จก็จะต้องปฏิบัติการและควบคุมใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องของการให้บริการลักษณะเสริมอื่นๆเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของวิศวกรโทรคมนาคมก็จะต้องเกี่ยวกับการออกแบบระบบ การเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมคุ้มค่าถูกไหมครับอย่างบริษัทที่ให้บริการทางด้านการสื่อสารต่างๆใช่ไหมครับหลักๆก็จะมี ถ้าเป็นโทรศัพท์และ ข้อมูลที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ได้เนี่ยอย่าง AIS True DTAC กสท.ใช่ไหมครับองค์การโทรศัพท์พวกนี้ก็คือการทำงานในองค์กรเหล่านี้เป็นผู้ให้บริการทางด้านการสื่อสารใช่ไหมครับหรือจะเข้าไปเฉพาะเจาะจงใน field ที่เป็นการกระจายเสียงทางวิทยุทางโทรทัศน์ใช่ไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่วิศวกรโทรคมนาคมสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้
วิศวกรโทรคมนาคมเป็นที่ต้องการมากในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบสื่อสารและระบบโครงข่ายโทรคมนาคมทั้งในภาครัฐและเอกชนเลยนะครับซึ่งได้แก่วิศวกรติดตั้งและดูแลระบบการสื่อสารโทรคมนาคมบริษัททสท.คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทการสื่อสารโทรคมนาคมจำกัดบริษัทไทยคมบริษัท AIS บริษัท DTAC บริษัทเทเลคอมเอเชีย วิศวกรติดตั้งและดูแลระบบสื่อสารเคเบิลใยแก้วระบบไมโครเวฟระบบสื่อสารดาวเทียมวิศวกรออกแบบติดตั้งและดูแลระบบสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่มีสถานีทวนสัญญาณอยู่ทั่วประเทศเช่นสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องต่างๆวิศวกรดูแลระบบสื่อสารสำหรับการบินพาณิชย์เช่นบริษัทการบินไทยและบริษัทวิทยุการบินจำกัดครับ นี่คือดร.จินดากร ตู้จินดาวิศวกรโทรคมนาคมผู้ดูแลระบบเครือข่ายคลื่นความถี่ให้กับสถานที่สำคัญๆในประเทศไทยมาแล้วกว่าหลายสถานที่ครับ
จริงๆแล้ว งานวิศวกรรมเนี่ยมันก็คือเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาทำให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดฮะวิศวกรรมโทรคมนาคมเราก็พูดถึง ชื่อมันก็บอกอยู่มันก็คือองค์กรโทรคมนาคมเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะมากกว่าที่เราเห็นอยู่ในบ้านเราเนี่ย คือลักษณะของธุรกิจโทรคมเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษของมันคือมันเป็นธุรกิจที่ลงทุนค่อนข้างมาก เราเวลาเงินลงทุนเนี่ยลงทุนเราลงทุนเป็นแสนล้าน นะฮะเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะครับเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเพราะฉะนั้น การที่เราออกแบบให้มันมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยเช่นเราลดไป 1% ของแสนล้านเนี่ยมันเป็นเงินค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดของ System Engineering เนี่ยมันก็คือของที่เราซื้อมาเนี่ย มันเอามา ทำให้มีประโยชน์มากที่สุด นะครับเพราะเราเช่นเราเดินสายเคเบิลแทนเราจะเดิน สายที่สมมติว่าเดินระยะทางเท่านี้เราระยะทางที่ใกล้กว่านะครับรองรับปริมาณ traffic ได้สูงกว่าพวกนี้มันเนื่องจากเงินลงทุนมันสูงเพราะลักษณะแนวคิดพวกนี้มันค่อนข้างจะสำคัญ นะครับก่อนที่เราจะใช้เงินลงไปเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าอุปกรณ์มันค่อนข้างจะแพง นะครับอันนี้เป็นงานหลักๆเลยของวิศวะโทรคมนาคม
หลายคนอาจคิดว่าการทำงานในด้านวิศวกรโทรคมนาคม จะต้องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเพียงอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว จะต้องสามารถสร้างสรรค์อุปกรณ์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับคลื่นความถี่ด้วยครับ และนอกจากนั้นการมีความรู้หลากหลาย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นั้น ยังทำให้การทำงานในสาขานี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เพราะความรู้พื้นฐานในคอมพิวเตอร์ สามารถเป็นตัวแปรในการต่อยอดการทำงานในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนั่นเองครับ
เราก็จะมีทีมจริงๆเราต้องทำทุกอย่างผมเองก็ต้องทำทุกอย่าง นะฮะ <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็น มีบัญชีคนเดียวแล้วก็มีแอดมินคนหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นทีมวิศวกรพวกนี้จะเป็นวิศวกรภาคสนาม นะฮะจริงๆในช่วงทำ report นะครับมันก็จะมีวิศวกรออกแบบ ใช่ครับนะฮะเราจะต้องใช้ skill คอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะครับ นะฮะทุกคนก็จะมีโน้ตบุ๊กคนละตัว นะฮะใช้งานแล้วก็เราก็จะมีพวกคอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วสูงเพราะว่าลักษณะงานโทรคมมันจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือปริมาณข้อมูลมันเยอะ นะครับปริมาณอย่างเช่นเราการเก็บ log ต่างๆในการวัดสัญญาณเนี่ยมันปริมาณไซส์ของสัญญาณเนี่ย ของไฟล์มันใหญ่มากในการ post process เนี่ยมันต้องใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งค่อนข้างเร็ว อย่างนี้เขาจะดู ไหนเปิดเทมดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะสมมติว่าวัดสัญญาณออกมามันก็จะเห็น ว่า แต่ละพื้นที่เป็นยังไงมันก็จะมีเครื่องมือมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก RF Engineer ที่คอยดูเช่นยกตัวอย่างเช่น สัญญาณตอนนี้คุณภาพไม่ดีเราก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรเป็นสาเหตุที่คุณภาพไม่ดี นะฮะไอ้พวกนี้ที่เราวัดออกมาเนี่ยมันก็จะเก็บเป็นข้อมูล เราก็มา playback ดูแล้วเราก็จะมาดูว่าวิเคราะห์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับโครงข่ายมันก็จะมี เห็นชัดเจนนะฮะพวกนี้มันจะมี graphic tool ที่เราช่วยในการทำเพราะ
ด้วยความที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับโครงข่าย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง และด้วยความที่เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ที่จะทำงานด้านวิศวกรโทรคมนาคมในลักษณะนี้จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่สนใจในเทคโนโลยี และอัปเดตตลอดเวลาครับ เพื่อนำความรู้ใหม่ๆเหล่านั้น มาปรับปรุงใช้กับงานของตัวเองให้เหมาะสมครับ
ก็สมัยนู้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ คนก็จะฮิตไฟฟ้ากำลังแต่ว่าผมก็เลือกสายสื่อสารมันอยู่ในวิศวะไฟฟ้า ก็จะแบ่งเป็นสองสายคือสื่อสารกับไฟฟ้ากำลังแต่เราเนื่องจากว่าเราชอบทางพวกนี้ เราตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็เลือกที่จะเรียนทางสื่อสารจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นของขวัญประเภทหนึ่งในชีวิตว่า เราเรียนอย่างนี้มาแล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราเรียนมา แล้วเราเลือกเรียนเพราะว่าเราชอบมันแล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นพื้นฐานทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันเบื่อเราสามารถหยิบหนังสือมาอ่านเองได้ เพราะเราชอบมันเหมือนเราอ่านนิยายเราชอบอ่านนิยายแล้วก็หยิบมาอ่าน อันนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลย
เอาละครับ ได้รู้จักกับวิศวกรโทรคมนาคม ที่ทำงานด้านนี้โดยตรง เป็นผู้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิชานี้แล้วสำหรับน้องๆที่สนใจ และต้องการประกอบอาชีพนี้ ควรเตรียมความพร้อมดังนี้ครับ อย่างแรกสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 สาขาวิทยาศาสตร์ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการรองรับวิทยาฐานะ สอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาที่เกี่ยวข้องกับการโทรคมนาคม และนอกจากนี้สำหรับนักศึกษาที่เรียนมาทางสายอาชีพ คือสำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช แล้วศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง หรือปวส หลักสูตร 2 ปี ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้า ในสถานศึกษาสังกัดกรมอาชีวศึกษา ก็สามารถเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี หลักสูตร 2 ปี สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ในสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล หรือสถาบันการศึกษาที่เปิดสอนระดับปริญญาตรี และรับโอนหน่วยกิตของผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวส เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้ครับ โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว สามารถที่จะขอหรือสอบ เพื่อรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรม เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบอาชีพได้เช่นกันครับ
แน่นอน ต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าพื้นฐาน แต่วงจรไฟฟ้าก็อาจจะ วงจรไฟฟ้าพื้นฐานนะครับ แล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับ เป็นภาคทฤษฎีเรียนแล้วอาจจะน่าเบื่อหน่อยเรียนแล้วอาจจะเอ๊ะเรียนเอาไปทำไมเนี่ยต้องจินตนาการมากมาย พอผ่านความรู้พื้นฐานตรงนี้ไปได้ ก็จะขึ้นไปเรียนหลักการการสื่อสารนะครับ Principle of Communication นะครับเพื่อให้เข้าใจความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับการออกแบบระบบสื่อสารทั้งหมด เมื่อเข้าใจพื้นฐานของระบบสื่อสารแล้วเนี่ยก็จะขึ้นไปเรียนวิชาชั้นสูงนั้นความรู้พื้นฐานแล้วก็ความรู้ขั้นสูงเนี่ยก็จะไล่กันไปเป็นระดับชั้น เข้ามาในปี 1 ปี 2 ก็ความรู้พื้นฐานให้ได้ก่อน เข้าใจระบบเข้าใจหลักการเข้าใจทฤษฎี พอปี 3 ขึ้นไปปี 4 ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานของระบบสื่อสารนั้นๆ แล้วก็ขึ้นไปเป็นวิชาเฉพาะทางขั้นสูงนะครับ
นะฮะอันนี้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความชอบของเรา นะฮะถ้าเราไม่ชอบ นะฮะเราควรจะเลือกในสิ่งที่ชอบซะมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าสาขาวิชานี้มันไปค่อนข้างเร็ว ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราจะตกขบวนรถไฟอย่างรวดเร็ว
มาถึงณจุดนี้นะครับน้องๆหลายคนคงจะพอรู้รายละเอียดของวิชาชีพวิศวกรโทรคมนาคมกันไปแล้ว ผมคิดว่าน้องๆหลายคนคงจะถูกใจกันไม่น้อยเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจอยู่ก่อนหน้านี้ แต่สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าอาชีพนี้จะเหมาะสมกับเราหรือไม่นั้น ตอนนี้น่าจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราอยากจะเรียนอะไร เพื่อประกอบวิชาชีพไหน เพราะการรู้ใจตัวเองแต่เนิ่นๆนะครับว่าเรารักเราชอบสิ่งไหน และสิ่งนั้นเหมาะสมกับเราหรือไม่นั้น จะทำให้เราสามารถเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านความรู้ และทักษะได้แต่เนิ่นๆไม่มากก็น้อยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกับอาชีพที่น่าสนใจได้ใหม่ในตอนหน้า รับรองว่าน้องๆไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฮัลโหล